เทสสินค้าจริงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตู้อบฆ่าเชื้อรุ่น สองแปดศูนย์ ซี นะครับ ตัวนี้ความจุ สองร้อยแปดสิบ ลิตร เสียบปลั๊กกดปุ่ม ตัวนี้เป็นตัวตั้งเวลานะครับ พอเรากดปุ่มเริ่มไฟข้างในก็จะทำงานนะครับ
ใช่เก็บของ
ตัวนี้ก็จะมีชั้นเก็บของให้ สองอันนะครับ
ไม่ใส่ เอาไว้อบ
ตัวนี้นับเวลาถอยหลังนะครับ ตัวนี้ปุ่มเปิดปิด การทำงานมีแค่นี้นะครับ ตัวนี้ สภาพโดยรอบนะครับ สีขาวๆนี้เป็นฟิล์มกันรอยนะครับลูกค้า ไปดึงออกได้นะครับ ตัวคู่มือของเขานะครับ โอเค สินค้าใช้งานได้ปกตินะคะ อุ่นๆนะคะลูกค้า สภาพด้านในนะคะ กระจกสภาพดีนะครับ ไม่มีแตกหัก